ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาพรีวิว บางคนไม่ค่อยชอบนะคือนะเป็นเห็ดนาโหนดนะจะมีผัก หลายอย่างนะครับ บางคนไม่ค่อยชอบผักนะครับแต่ว่าลองดูเห็ดนาโหนดนะมันสามารถที่จะ เปลี่ยนมาเป็นทานได้นะครับก็คืออร่อยมากอร่อยเด็ดนะครับเห็ดนาโหนด เห็ดทอดนาโหนดนะครับก็คือนาโหนดนี่ก็คือคล้ายๆแบบ เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะที่อยู่พัทลุงนะครับ สี่แยกนาโหนดนะครับมันเป็นที่ต้นเป็นต้นตำรับนะครับในการทำ เห็ดเนี่ยทอดนาโหนดนะครับชื่อดังไปทั่วประเทศเลยนะครับเขาบอกว่าอะไรไม่มีผงชูรสนะครับ รสนี้เป็นรสเผ็ดนะครับสไปซี่นะครับแล้วก็จะมีเห็ดนางรมนะประมาณ 15% นะใบบัวบก 15% น้ำมันพืช 9 เกลือไอโอดีน 1 นะครับแล้วก็จะมีแป้งเทมปุระ 24 เห็ดหูหนูก็ 15% แล้วก็แครอท 15% แล้วก็ เครื่องปรุงสไปซี่ครับ 6% นะครับลองดูนะครับด้านหลังจะมีวิธีการทำวิธีการนะ ให้มันอร่อยก็คือลักษณะกินกับ มันหลากหลายในการกินนะครับคุณจะผักรวมมันก็ได้ไม่ซ้ำกับใครแล้วก็หรือว่ากินอาหารว่าง เวลาอาหารกิน อาหารว่างได้ประโยชน์ อย่างคุณค่านะครับมีมันเป็นสินค้าโอท็อปนะครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปเห็นเรื่องครับแล้วก็มีสินค้าฮาลาลด้วย นะครับดูน่ากินนะดูครับดูรูปด้านข้าง ที่ผลิตที่ไหนครับก็ดูเองนะครับ ก็ประมาณ22 28 กรัมนะครับ มันชุดรวมผักนะครับเผ็ดมาก เผ็ดไม่มากครับลองแกะดูนะครับ สักครู่สักครู่สักครู่ เอาละครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคิดดู น่าจะอร่อยนะครับกรอบยังกรอบอยู่นะครับ ผมลองชิมให้ดูมันจะมีหลาย ผักรวมกันนะครับที่บอกไปเมื่อกี้ ครับลองดูนะชิมดู อ้าวลองดูนะครับนี่คงเป็นใบบัวบก มีสไปซี่นะครับแล้วก็ เป็นผงน่าจะเผ็ดเล็กน้อย โอ้ยยังกรอบอยู่นะครับ ได้ยินไหมครับกรอบมาก หอมแล้วก็ เผ็ดไม่มาก ก็ยังเผ็ดอยู่ เด็กๆทานได้นี่เป็นเห็ดนะครับ ก็คือมันกรอบนะครับเหลือเชื่อเลย ก็ห่อประมาณ20 บาทนะครับซื้อได้ตามท้องตลาด ร้านสินค้าชั้นนำงั้นวันนี้ก็ผมขอ หยุดติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับนี่คือเห็ด อร่อยเด็ดเห็ดนาโหนดเห็ดทอดนาโหนด